อืม
นกนกภูเขาหมดเลยนะ
ดีครับเจอเจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้ กับช่อง Jassada Sangdee ครับผม นะครับบ้านใกล้กันครับผม ถามหากันอยู่เรื่อยแต่ว่าไม่ไม่ว่างครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยเนาะ เจ้าของนี่ครับ เจ้าสองวันนี้มีโอกาสครับผมได้มาดูนกเมืองกาญจน์กับอาจารย์ปุ้ยครับผม สามตัว
สามตัว สามตัวเมืองกาญจน์นกภูเขาหมดเลย
นกนกภูเขาหมดใช่ไหมอาจารย์ปุ้ยนะ
ใช่ครับนกป่าภูเขาหมดเลย
ตัว ตัวกลางก็ใช่นะครับมีสามตัวครับพี่น้อง นี่ตัวนี้นกต่อ โอ้ยเอาดี ตัวนี้ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่ คูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
คุยยัง
คูแล้วครับ เดี๋ยวมันก็จะคูอีกโอ้ขึ้นแล้ว อันนี้นี่นกต่อหลักเนาะอาจารย์ปุ้ยเนาะ
ครับ
นี่นกต่อหลัก แล้วตัวนี้ล่ะอาจารย์ปุ้ย
อันนี้เริ่มฝึกแล้ว
อันนี้ก็เมืองกาญจน์ใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวนี้แหละครับ
นี่ก็เมืองเมืองกาญจน์เหมือนกัน
เมืองกาญจน์เหมือนกัน
ครับ
โอ้ แต่ ตัวนี้ก็ตัวนี้ขึ้นหรือยังอาจารย์ปุ้ย
ขึ้นขึ้นเหมือนกันครับ
มันมัน เสียงเสียงอะไรครับเนี่ย
เสียงกลางเลย
อืม โอ้สวยสวยนกสามตัวนี้สวยอาจารย์ปุ้ยตัวนี้ก็สวย โอ้เจ้าของไม่ค่อยอยู่บ้านแต่ เนียบเลย
ซุ่มไหมซุ่มไหม
เออ <laughs> ซุ่มไว้ครับอาจารย์ปุ้ยแกวิ่งรถพี่น้องเนี่ยครับวิ่งรถล่องครับผม
<laughs> นี่ต่อได้มาตัวนี้เดี๋ยวจะ
บ้าน นี่ครับ นี่ครับผม คารมเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงนะครับไวขนาดพี่น้อง เนี่ยครับ เคยไปต่อด้วยกันเจอกันสองรอบสามรอบครับ
นี่ต่อได้เมื่อเช้านี่ลองไปใส่ดู
นะ
เนี่ยตัวที่ต่อได้เมื่อเช้าลองไปใส่ดูได้เฉย
<laughs> เอา เอาตัวไหนไปใส่
นู่นแหละตัวนู้นแหละมันไม่มีกรงใส่เลยจับใส่นี่ไว้ไง
โอ้ อืม หลังอยู่หลังบ้านเราใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
ที่ไปที่ไปต่อ้เพิ่งใส่หมอกเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อืม โอ้นก นกนกยังอายุน้อยอยู่
อืม
ครับนกประมาณสัก ถึงห้าเดือนหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อืมพอนี้อาจารย์แว่น
<laughs> วันนี้อาจารย์แม่น
<laughs> โอ้ อาจารย์ปุ้ยถามประวัตินกตัวนี้มันเป็นนกป่าสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับป่าสูงหมดเลยครับ
นกเมืองกาญนะอาจารย์ปุ้ยเนาะ
ใช่ครับป่าสูงหมดเลยสามตัว
อืม แต่ตัวนี้มันมันเร็วมากเลย เร็วมากเลย มีหนุนอ่างสับอ่างนะครับนกตัวนี้พี่น้อง เล่นอยู่ในป่าเนี่ยโอ้ยเสียงเล็กๆไง โอ้คึกคึกคึกจัดอาจารย์ปุ้ยเนี่ย คึกจัดนะครับตัวที่สองครับพี่น้อง อืม เอา ตกใจหน่อยครับตกใจกล้องครับ เอา
ตัวนี้จบครูเหมือนกันนะ
จดคู่หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ลองลองลองดูดิอาจารย์ปุ้ย อืม โอ้ตัวกลางนะดุไหมอาจารย์ปุ้ย
ตัวกลางดุมากครับ
อืม
ตัวกลางนี่จะมี
เอาตัวกลางเนอะอาจารย์ปุ้ยนกนกเมืองกาญนกเมืองกาญครับพี่น้อง อืม
ตัวกลางจะดุมาก
โอ้ตัวนี้ดุอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ตัวเนี้ย
ครับ
ได้ได้สักปีได้มั้ง
ปีหนึ่ง
ครับ ต่อได้มันเนี่ย
มันพอฝึกแล้วถ้าปีหนึ่งอะเนี่ย โอ้โถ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 มันคือดุแต่ว่า
ใช่ มันฝึกแล้วเริ่มฝึกแล้วเข้าเข้ามาเนี่ยมันก็ขันแล้วนะใช่
อืม เนอะ
แต่มันดุมาก
อาจารย์ปุ้ยเอาไม้ใกล้ดิมันคือดุขนาดนี้เลย โอ้ครับดุดุมากครับผม
ฝึกหมดแล้วสองตัวนี้ก็ฝึกตัวนี้ก็ฝึกแล้ว
เนอะ
ใช่ครับ
สามตัวแน่นๆเลยนะเนี่ยโอ
คัด้เลยตัวตัวไหนไม่นั่นปล่อย
<laughs> เออไม่ได้เจอกันเอ้ยนี่นี่นี่ครับพี่น้อง นี่ อืม อืม <laughs> สี่ห้า โอ้เสียงเสียงแบบนี้มันก็มันก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ สอง สาม สี่ ห้า อืม เอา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 ตัวกลางนี้จัดพี่ตัวกลางนี้โอ้นก โอ้มีแต่ตัวคึกๆครับผม อืม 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 ตัวนี้กี่กุกครับเนี่ย
อันนี้มีแกมด้วยครับ ของกลุ่มแกมด้วย
สองกุกแกม
ใช่
อืม
ดุมากตัวนี้บางบางทีเราเดินผ่านเฉยๆก็คูแล้วเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ดุ ดุครับพี่น้องตัวนี้ดุอืม บ้านบ้านจันปุ้ยอยู่อยู่ไหนนะเมืองกาญอยู่ไหนนะครับ
อยู่
อำเภอ
เราขวัญนะพี่ติด
อยู่เหล่าขวัญ
ติดบ่อพลอยอ่ะ
ติดบ่อพลอยเราเราขวัญบ่อพลอย
ใช่ครับ
อืม อืมตัวนั้นก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับผม
ตัวนี้มันยังถ่ายไม่เสร็จ
เออตัวนั้นยังไม่ยังไม่ถึงเท่าไหร่แต่ตัวนี้โอ้ตัวนี้พลิกอยู่ ตัวนี้นกออก โทนแดงครับ พี่น้อง โทนแดง อืม โอ้นั้นหลักเนาะอยู่บ้านเยอะไหมอาจารย์อาจารย์ปุ้ยอยู่อยู่เหล่าขวัญเยอะไหม
นกอะไร
นกที่บ้าน
ไม่ไม่ได้เลี้ยงมานี่เลย
ไม่ไม่ได้เลี้ยงเอามานี่หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลี้ยงแค่นี้ครับ
เลี้ยงสามตัวเลี้ยงขี้เนาะ เลี้ยงขี้ เลี้ยงขี้ อืมได้เฉลยวันนี้คึกเลยเนาะ ไอ ผมตั้งชื่อให้อะไรเนาะชื่อมันเนาะ
มหาสอง
เออมหาสองนะผมตั้งชื่อให้มหาสอง
ตัวนี้มหาสอง
โอ้ไอมหาสอง โอ้ตัวนี้แม่ เสียงเนตรนั่นเลยตัวนี้เสียงเล็ก
อ่าเสียง
เออเสียงเล็ก
เล็กเล็กเล็กไปกลางประมาณ
เล็กไปกลางตัวนั้นเสียงเล็กเลย
ใช่ครับ
ตัวแรกนั้นเสียงเล็กเลยครับพี่น้อง โอ้ขอก็ดูตัวตนชัดๆหน่อยอาจารย์ปุ้ย มันเป็นนกป่าสูง ใครใครเป็นคนต่อได้อาจารย์ปุ้ยไอ้มหาสอง
ไอ้น้าที่บ้านกับต่อได้กอเขาแบ่งมาเลี้ยงมันก็
อืม
เลย
กี่ปีแล้วครับตัวเนี้ยนกตัวเนี้ย
เขาเลี้ยงมาปีกว่าแล้วต้องมาเจออาจารย์ตรงนี้ตรงทุ่งนาเนี่ยสองสามปีแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
สองปี
แสดงว่าสองปีแล้วเนาะ
อืมสองปีขึ้น
สองปีกว่าๆเนาะอาจารย์ปุ้ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าคารมเนี่ย หนาตึ๊บครับผมนกตัวเนี้ยคารมหนาตึ๊บ คารมดี นะครับเร็ว เร็วนะครับ เร็วมากเลย อืม ตัวนี้สองแกม สองแกมนาน นานไหมอาจารย์ปุ้ยที่มันจะลงสองไอตัวเนี้ย
เรื่อยๆลงบ่อยเลยครับ
อืม ฝึกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ฝึกแล้วครับ
ได้เฉลยหรือยังอาจารย์ปุ้ย
อันนี้ยัง
โอ้ตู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 ้
ยังยัง
เอ๊ะมันดุมากเลย
อันนี้ยังไม่ได้เฉลย
ยังไม่ได้เฉลยใช่ไหมครับ
แต่ตัวนี้เคยได้แล้วนะเนี่ยเคยได้อยู่สองตัวแล้วนะตัวนี้
อืม นกเหล่าขวัญเมืองกาญ
แถวบ่อพลอยอ่ะ
แถวบ่อพลอย อืม ตัวนี้สวย ตัวนี้ใช้ได้
มีตัวแต้มเลยใช่ไหมข้างล่าง
ครับครับมีบัวแต้มด้วย ตัวนี้สวย สมตัวมันพอดีเลย เสียงกลางพอดีเลย เสียงกลางพอดีเลยครับ เอาพี่น้อง ตัวนี้ผัดยังไม่สุด นะครับ ตัวนี้ผัดยังไม่สุด
ยังไม่เคยเอาแต่ก็เอาอยู่
อืม ก็เอาอยู่ ตัวนี้จะอายุไม่เท่าไหร่อาจารย์ปุ้ย
ครับ
ครับ ตัวนี้จะอายุไม่เท่าไหร่
แต่เคยได้เฉลยนะตัวนี้
อืม
ได้อยู่
ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
แต่ตัวนู้นได้สองตัวแล้วเนี่ย
เออ ตัวนี้ได้สองตัวแล้ว
แต่มัน นั่นก็ปล่อยมาฟังแล้วมัน
ครับ ฟังแล้วไม่ถูก
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
ปล่อย
ปล่อย
ครับ
แต่ตัวไหนถูกใจค่อยเลี้ยง
ใช่
อืมครับ แจ๋วเลย วันนี้ว่างใช่ไหมครับอาจารย์ปุ้ยวันนี้
ว่างว่าง
วันไหนว่างอีก
ใช่อันนี้บอกไม่ได้เลยครับ
ล่อง โอ้ยไม่อยู่บ้านทักทีครับ สายล่อง
ไม่ไม่เคย
ล่องอย่างเดียว
ไม่เคยมีเวลา
ทำไมไม่เอาไปด้วย
โอ้บางทีไปหลายวันมันลำบาก
ไปหลายวันเนาะ ไปหลายวัน
ใช่ สองสามวัน
เจอข้างเจอตรงไหนที่นกเสียงดีๆเสียบ เสียบ
เสียบสบายถ้าถ้ามันไปแบบเช้าเย็นกลับโอ้สบายเลยแหละ
เนาะ
ใช่
ก็ถามแต่ลูกสาวกับลูกชายแล้วพ่อมายัง พ่อมายัง ก็เลย โอกาสดีๆได้มาแวะ โอ้ นกเจ้าของไม่อยู่ ทำไมสะอาดจังเลย ใครใครดูแลให้
คนดูแลอยู่ข้างในอะแฟนเนี่ย
แฟนกับลูกสาว
<laughs> ใช่
อืม สะอาดสะอาดครับผม
คอยให้น้ำให้
คอยให้น้ำลูกสาวบอกว่าคอยให้น้ำให้อาหาร
ให้
ผมก็ถามเรื่อยอยู่นะครับ แต่นี่แจ๋วเลย คือนกมันสมบูรณ์อ่ะอาจารย์ปุ้ย
ครับ
นกมองแล้วมันสมบูรณ์ไง สมบูรณ์ทั้งสามตัวเลย นกสมบูรณ์ นกสมบูรณ์ นะครับ สมบูรณ์ โอ้ ตัวนี้ก็พอเล่นแล้วเนาะ พอเล่นแล้วตัวเนี้ย ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับปีกว่า
นกพอเล่นแล้วนกตัวนี้ นกพอเล่นแล้วอายุ อายุปงอายุ ดูตัวดูดูตัวตนนะครับ เริ่มได้แล้ว มันดุนะเนี่ย มันดุ
ไม่กลัวแหละ
อืม แต่ตัวนี้จะติด
อืม
จะติดแว่น จะติดแว่นแก้วหน่อย ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้จะติดแว่นแก้วหน่อย
ไม่กลัว
อืม อืมสามตัวจวดจวดสามตัวจวดจวดอาจารย์ปุ้ย สามตัวจวดจวด สามตัวจวดจวดเลย โอ้นี่จวดจริงๆอะ ตัวหลักนี่ลงแล้วครับลงปีกแล้วดิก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 แล้วครับพี่น้อง อืม โอ้ลงปีกแล้วอาจารย์ปุ้ยลงแล้ว นี่ครับ
คือห่างมานานต้องมาเจอกันก่อนนะไม่ได้ต่อเลยเพิ่งมาใส่เมื่อเช้าเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> จับได้มาก่อน
แต่แต่ว่ามันสมบูรณ์ไง มันสมบูรณ์เลยนี่ ปักเลยครับพี่น้อง อืม โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์
นี่เฉลย
สมบูรณ์
เฉลยเฉลยเขาเนี่ยสองตัวเนี่ย
สองตัวนี้เป็นเฉลยของไอ้มหาสอง
ใช่
ไอ้ตัวนั้นผมเป็นคนตั้งชื่อให้นะครับพี่น้องมหาสอง ไปฟังวันแรกโอ้นก กว่างห้าคำ เป็นนกสองกุก เนาะอาจารย์ปุ้ยเนาะเป็นนกสองกุกครับ
ครับสอง
ลงดิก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 เลย อันนี้สองกุกแกม อันนี้ล่ะอาจารย์ปุ้ย
อันนั้นกุกเดียวเลยครับ
เออนี่กุกเดียวครับผม เดียว ตัวนี้ก็พอเล่นแล้วเนี่ยเนี่ยตัวกลางนี้ก็พอเล่นแล้วสู้แล้วสู้แล้วดุด้วยเนี่ยนี่นี่จะออกไปตีเขาเนี่ย นกจะออกไปตีเขา อื
บางทีบางทีลูกๆเดินผ่านมันคูเฉยเลย
ม มันครูใส่ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
หลอนครู หลอนครูครูใส่เลย มันสู้เลย โอ้บางทีมันอยู่กับคนเนาะอาจารย์ปุ้ยเนาะมันอยู่ในห้องอยู่กับคนเนาะ
ใช่ครับ
มันอยู่กับคนแล้วมันก็เลยเนี่ยมันคือมันเชื่องอะนะ
ครับ
คือมันเชื่องมันไม่มันไม่โลดโผนเท่าไหร่ นั่น อืมเอ้ามาดูเฉลยตอนเนี้ยวันนี้นะครับอืมเฉลยของเจ้ามหาสอง สนาปีกมันยังเป็นนกเล็กอยู่ไงอาจารย์ปุ้ย
อืม
อืม แต่ว่าได้ได้ดูตะเกียบบ้างยัง
ดูแล้วชิดเลย
ตัวตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ตัวผู้
มันมันมันคูไหมครับตอนมันเข้า
มันอยู่ในพุ่มไม้มันได้ยินเสียงมัน มันขันอยู่สองตัวไม่รู้ตัวไหนมา
อืม
มาแล้วมันเหยียบเลยไง
เหยียบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นมีหูช้างด้วยครับน่าจะเป็นลูกมันนะตัวนี้นะ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นลูกมัน แต่นก นกแข้งใหญ่ แข้งใหญ่ ขายาวหน่อย จะเอาให้ผมเอาไปใส่กรงรวมไว้
ใช่ครับเผื่อเผื่อมีใคร
<laughs> เอาเผื่อมีใครอยากได้เนาะ
เลาะ อยากได้เอาไปแบ่ง
เอออยากได้เอาเอาไปเลี้ยง คือนกมันยังเป็นนกยังนกเล็กอยู่ โอ้ยอยากมีโอกาสขึ้นเหล่าขวัญนะอาจารย์ปุ้ย เนาะ
<laughs> ขนาดผมอยู่นั่นเองยังไม่เคยมีเวลานานๆที
เออเนาะ อาจารย์ปุ้ย
นาน นานๆทีหนึ่ง
ก็ไปไปคนเดียวเลยบ่วิ่งล่องอ่ะไปคนเดียวเลยบ่
ครับไปคนเดียวครับ
เก่งเก่งเก่งครับผม ขนาดเลย ไกลสุดเท่าไหร่ครับใต้
จากปัตตานีไปน่าน
อืมโอ้โห
พันเจ็ดร้อยกิโล
น้ำมันเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงอะเนาะอาจารย์ปุ้ยเนาะ
ใช่เพราะมันเป็นงานไปกลับเลยไงเราไปจากเมืองกาญไปปัตตานี
อืม ครับ
เก้าพันห้าแล้วก็เอาจากปัตตานีมาน่านหมื่นพัน
ครับ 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 โอ้ได้ไปออกไปคลายเครียดเนาะไปเลาะเนาะ
เรา
ไปพักผ่อนเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ไปพักผ่อนช่วงช่วงไหนได้ช่วงไหน
ช่วง ช่วงเช้าเก้าโมงสิบโมง
ช่วงช่วงเช้าเก้าเก้าโมงคนเข้าโรงงานพอดีอะเนาะ
ใช่
ไม่ไม่คุ้มค่ามันเท่าไหร่ อืม โอ้ซัดกันแล้วครับ โอ้ตัวกลางไหมอาจารย์ปุ้ยใจไหม
ดุดุมากตัวกลาง
ดุดุครับดุตัวกลางนี้ดุมากเลย แบ่งไหมอาจารย์ปุ้ย
ผมไม่ไม่ได้แบ่งครับ
<laughs> เออเนี่ยครับตัวกลางเนี่ยตัวกลางเนี่ย นะครับแต่ตัวนั้นก็นกต่อหลัก แต่ว่าอาจารย์ปุ้ยคัดคัดแบบไหนอาจารย์ปุ้ยคัดแบบไหนนะ
แบบเราได้ยินเสียงเวลาเราไปนั่นนะอาจารย์
อืม
แล้วก็มา แยกไว้มันก็มันก็ขันเร็วอะนะ
อืม เอาจังหวะมันขันเร็วด้วยนะ
ใช่เพราะหม้อแปลง
มี สามตัวนี้มีแต่นกบ้านหมดมีแต่นกเหล่าขวัญหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นกเขาแถวบอพลอยอะ
ครับแถวบ่อพลอยแถวเหล่าขวัญเหล่าขวัญบ่อพลอย เป็นนกเมืองการหมดครับพี่น้อง เหล่าขวัญบ่อพลอย นะครับ แต่ตัวกลางนี้ดุ นะครับตัวนี้ ยังไม่สู้เท่าไหร่ นะครับแต่คูหมดแล้วสามตัวคูหมดแล้ว เน้นๆเลยสามตัว สามตัวเน้นๆเลยโอ้ตัวตัวถ้า มีคนชอบเสียงเล็กๆแล้วมาดูเสียงตัวนี้นะโอ้โห นี่ จับใจเลย ครับ นั่น นั่น
ต้องดูต้องดูต้องมาดูตอนมันเล่นกับนกป่าถ้านก
อืม อ่าใช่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 เหมือนผมได้ยินเคยได้ยินแล้วไงตอนมันเล่นกับนกป่า อืม
ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่เคยออกเท่าไหร่ถ้าเล่นกับนกป่าออกหมดเลย
ครับ ครับ อืม
ตัวนี้ก็คือแค่มันติดถ่ายขนไม่สุดเฉย
เออใช่ครับมันยังไม่ยังไม่ ขนยังไม่แข็ง
ๆอืม
ขนมันยังไม่แข็ง
ติดถ่ายขนนี่
ครับขนมันยังไม่แข็ง อืม มีโอกาส ว่างง่ายไหมไปต่อนกกินข้าวป่าด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยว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 ไปหาเดี๋ยวบอก
เออ <laughs> ไม่ว่างไม่ค่อยเห็นกันครับบ้านอยู่ใกล้กันเจอโอ้ตัวนั้นไหม มหาสองมา
คึกจัง
อืม คัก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  นี่เนาะจานปุ้ยเนาะ
ครับ
คัดได้แบบนี้ก็โอ้แจ๋วเลยครับ นกทางเมืองกาญนะครับพี่น้อง เอาครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่โอ้ คักเขาอะ ไม่กลัวเลยนะครับ
ตัวนี้ขันทั้งวัน
โอ้ไม่กลัวเลยจานปุ้ย มันอยู่ใกล้คน ครับ นี่ตัวนี้ตัวกลางนี่แหละครับดุ ตัวกลางนี้ดุมาก ครับเต้นใส่เต้นใส่เลย ถ้ามีเวลาฝึกได้เลยจานปุ้ยตัวกลาง นะนกทรงหัวปี นกทรงหัวปีทรงทรงแบบนี้แหละอึดทน นะครับนกอึดทนแน่นอน ลายก็สวยครับพี่น้อง สอตาเนี่ยเป็น สามแยกเลย ชนตาปั๊บเลยครับผม ดุนะครับตาแดงปั๊บ อืม ครับตัวนั้นก็เริ่มเดี๋ยวให้ขนมันเต็มให้ขนมันแข็งก่อนตัวนั้น ขนแข็งเดี๋ยวมันก็เอาเพราะว่ามันคูอยู่
ครับ
คูอยู่
ไม่ก่อนมันจะถ่ายผมเคยต่อเอาไปต่อจับได้เฉลยแล้วสองตัว
เออ ตอนมันถ่ายขนเนี่ยใช่ไหมครับได้สองตัวแล้วเนาะอาจารย์ปุ้ยตัวนั้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เคยจับเฉลยได้สองตัว
ครับ ตัวนี้ยังตัวกลางนี้ยัง
ตัวกลางนี้ยัง
มหาสองนี่ได้เท่าไหร่แล้วมหาสอง
โอ้ยอันนี้ไม่ตกยี่สิบแล้วอ่ะ
ยี่สิบ
เออ
ใช่ไหม
ใช่แต่เราคัดแต่แบบนั่นเลย
เออนั่นก็ปล่อย
ใช่อันนั้นก็ปล่อยไป
อืม
ยี่สิบขึ้นเนี่ยตัวนี้
ครับผม โอ้ยนกมันเกณฑ์เนาะเกณฑ์จัดมันนั่น อืม ดิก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 เลย วันนี้ได้ใจด้วยแหละไปได้เฉลยมาไปได้เฉลยมาวันนี้ได้ใจด้วยแหละอาจารย์ปุ้ย
ใช่ครับได้ ได้เฉลยมันได้เฉลยตรงเลยคือ
เออได้คึกเลย พรุ่งนี้ไปทางไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เอาครับผมวันนี้ก็ มาดูนกอาจารย์ปุ้ยครับพี่น้องไม่ได้ แกไม่ค่อยได้อยู่บ้านอาจารย์ปุ้ยอยากมาดูนานแล้วล่ะครับว่ามีนกอยู่สามตัวเป็นนกเมืองการทั้งหมดนะครับวันนี้ได้เห็นนะครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับผม เดี๋ยวพี่เผื่อมีโอกาสนะครับได้ไปต่อนกกับอาจารย์ปุ้ยนะครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวป่า นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับอาจารย์ปุ้ยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ